คำถามต่อมาครับ ย้ายออกจากทะเบียนบ้านจากเลขที่หนึ่ง ไปอีกเลขที่หนึ่ง ลงสมัครสอบต.ได้ไหมหรือว่าครบกี่วันถึงจะลงสมัครได้ ถ้าจากคำถามนี้น่าจะหมายความว่า ท่านอยู่ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านกอไก่ก็แล้วกันหมู่บ้านกอไก่ นะครับแต่ก็ย้ายบ้านเลขที่ในหมู่บ้านกอไก่นั่นแหละ นะครับไปอีกบ้านหลังหนึ่งอาจจะมีการสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมานะครับบ้านหลังเนี้ยอยู่มาตั้งแต่เกิดเป็น10 ปีแล้วก็เลยสร้างบ้านอีกบ้านหลังหนึ่ง นะครับคำถามก็คือว่า ลงสมัครสอบต.ได้ไหมหรือต้องอยู่กี่วันถึงจะ ลงสมัครได้ คำตอบก็คือถ้าท่านอยู่บ้านหลังแรก นะครับ ถ้าท่านอยู่บ้านหลังแรกนะครับ มีทะเบียนบ้านครบ1ปี มีทะเบียนบ้านครบ1ปี นะครับแล้วท่านก็ย้ายไปอีกบ้านหลังหนึ่งอาจจะอยู่สักเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนก็สุดแท้แต่ นะครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.ครับ ทำไมมีสิทธิ์เพราะท่านมีชื่ออยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปี สมัครที่หมู่บ้านไหนก็ได้ นะครับสมัครที่หมู่บ้านไหนก็ได้ ย้ำนะครับสมัครที่หมู่บ้านไหนก็ได้ขอให้มีชื่อ นะครับติดต่อกันคำว่าติดต่อกันเช่นเอาจากหมู่หนึ่ง แล้วก็ย้ายไปหมู่สอง นะครับเอามารวมกันแล้วมันขอให้มันเกินเอาเกิน1ปีก็แล้วกันเอาง่ายๆนะครับก็สมัครได้นะครับสมัครได้กรณีที่ท่านถามนะครับเว้นแต่ ข้อยกเว้นนะ เว้นแต่ย้ายข้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นท่านอยู่ อบต.กอไก่ แล้วย้ายไปอบต.ขอไข่ ย้ายไปอบต.ขอไข่9 เดือนก็คือยังไม่ครบ1ปี ลงสมัครได้ที่ไหน อย่างนี้จะสมัครไม่ได้สักที่เลย แล้วก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้สักที่เลย นะครับเพราะเขาเรียกว่าขาลอยนะครับขาลอยอันนี้พอขาลอยแล้วก็คือมันไม่อยู่ที่ไหนไม่ครบ1ปีจะกลับมาลงคะแนนในตำบลเดิมก็ไม่ได้เพราะเราย้ายข้ามอบต.ไปแล้วนะครับจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ใหม่ก็ไม่ได้เพราะมันยังไม่ครบ1ปีใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ลงสมัครก็ไม่ได้ อันนี้คือกรณีที่ย้ายข้าม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คำถามต่อมาเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน เหตุเกิดในช่วงที่การเลือกตั้งอบจ.ของปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็คือย้ายจาก ย้ายจาก อำเภอหนึ่ง แล้วอาจจะเข้ามาสู่อำเภอหนึ่งหรือย้ายจากจังหวัดหนึ่งเข้ามาอีกจังหวัดหนึ่ง นะครับในห่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้งอบจ.แต่ปรากฏว่า พอย้ายมา ไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จะอาจจะด้วยเหตุผลย้ายมายังไม่ครบ1ปี นะครับย้ายมายังไม่ครบ1ปีพอจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปรากฏว่าไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่างนี้นะครับปรากฏว่าพอจะลงสมัครอบต.ครั้งนี้ สมัครได้ไหมเพราะว่าตัวเองไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา คำตอบก็คือสมัครได้ เอาทำไมสมัครได้เพราะว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เพราะเราไม่มีชื่อ เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อไม่มีชื่อ นะครับก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ทำความผิดอะไรเพราะมันไม่มีชื่อแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีชื่อแล้วเราไม่ไปใช้สิทธิ์อันนั้นแหละ จะต้องถูกลงโทษ เพราะเรามีชื่อแล้วไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องถูกลงโทษโทษที่เราจะถูกลงโทษก็คือถูกจำกัดสิทธิ์ จำกัดสิทธิ์บางประการเช่นลงสมัครอบต.ครั้งนี้ไม่ได้ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ลงสมัครสสไม่ได้ ภายใน2ปี นั่นคือโทษที่จะต้องถูกกรณีที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่กรณีนี้ท่านไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ไปแต่มันไม่มีชื่อเมื่อไม่มีชื่อก็ไม่มีเหตุที่จะต้องถูกจำกัดสิทธิ์ เมื่อไม่มีเหตุที่จะถูกจำกัดสิทธิ์พอมาเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ วันรับสมัครท่าน มีทะเบียนบ้านครบ1ปีซึ่งเข้าเงื่อนไขนะครับก็สามารถไปสมัครได้ คำถามข้อนี้เยอะมากเลยเยอะมากเลยคนที่มีกรณีอย่างนี้ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวล นะครับไม่ต้องกังวลเพราะกรณีอย่างนี้ท่านสมัครได้นะครับ มาคำถามต่อมาครับ